จอ Android สอง ระบบนะฮะระบบเดิม Honda อยู่ครบนะฮะตัวกล้องรอบคันของเราชัดมากนะครับนี่เซนเซอร์ Sony นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะเป็น Full HD สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Honda Accord จี สิบ นะครับคันนี้นะฮะเข้ามาติดตั้งจอตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับจอ Android สอง ระบบนะฮะระบบเดิม Honda อยู่ครบนะฮะอันนี้เป็นโปรแกรมการตั้งค่าของ Honda เลย อันนี้เปลี่ยนแล้วนะฮะก็จะเป็นระบบ Android และลูกค้านะครับยังเพิ่มในส่วนของตัวกล้องรอบคันของเราชัดมากนะครับนี่เซนเซอร์ Sony นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะเป็น Full HD เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังครับ ภาพจะตัดเข้ากล้องถอยหลังแบบนี้นะฮะ แล้วก็เส้นเลี้ยวนะฮะ เลี้ยวตาม control พวงมาลัย กล้องนะครับ หน้าหลังซ้ายขวา สี่ ตัวนะครับ สามารถบันทึกได้รอบทิศทางด้วย โมเดลรถก็จะเป็นรูป Honda Accord จี สิบ แบบนี้เลยนะครับผม เราดูได้ทั้งมุมมองแบบ สอง ดี แล้วก็ สาม ดี นะฮะ นี่เป็นมุมมองแบบ สาม ดี นะครับผม นี่แบบนี้ ตัวจอนะครับ อันนี้ระบบเดิมรถ เดี๋ยวเราตัดไปที่ระบบ Android ครับ นี่จะเป็นระบบ Android นะฮะ ตัวนี้นะฮะ สเปคนะครับของจอจะเป็น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู สองจุดศูนย์ นะครับผม นี่สีภาพคมชัดนะครับนะฮะลิงก์ control พวงมาลัยนะฮะสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้นะฮะสัญญาณเสียงจะเข้าผ่าน ยู เอส บี เดิมของรถเลย เป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดระบบ Honda เดิมยังอยู่นะครับ แล้วก็สามารถเล่นแยกได้ สอง หน้าจอนะครับ ก็คือเล่นในส่วนของตัว YouTube เนี่ย คู่กันกับตัว Google Map ได้เลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราก็จะกดเปิดคู่กับตัว Google Map แบบนี้นะครับผมเล่นแยก สอง หน้าจอได้เลย ก็หากใครนะครับสนใจติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องรอบคันนะในรถ Honda Accord หรือรถรุ่นต่างๆนะครับ สามารถติดต่อได้เลยครับที่ร้าน JSPRO สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ